สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เรา มาดูการลำเลียงขนส่งปูนะคะ เมื่อกี้เราดูการเลี้ยงมาแล้วเนาะในคลิปที่แล้วเราดูการเลี้ยงปูมาแล้ว การเพาะพันธุ์ทีนี้เรามาดูการ ลำเลียงขนส่งนะคะ ทีนี้ภาชนะลำเลียงก็จะเป็นกล่องนี้ค่ะกล่องที่ใส่อาหารแล้วนี่นะคะเนี่ยกล่องอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็น แก้วน้ำนะคะเป็นกล่องบรรจุอาหารเรานะคะใสๆอย่างเงี้ย ทีนี้ ผู้จัดการฟาร์มอธิบายสิคะ ว่า เราใส่ยังไงเราลำเลียงยังไงเวลาออกไป
อ๋อ เวลาเราส่งเคอรี่หรือว่าส่งไปรษณีย์อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าส่งที่อื่นก็ตามนะคะเราก็จะใช้ตัวกล่องนี้กล่องหนึ่งตัว
จะเอาปู ค่ะ อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ
แล้วก็จะใช้ตัวฟองน้ำชุบกับน้ำเพื่อที่จะให้ระหว่างเดินทางเนี่ยเขามีความชื้นและมีที่ให้หนีบ
อือฮึ
ค่ะ
อืม
ป้องกันการเครียดค่ะ
อืมอันเดียวหรือคะกล่องหนึ่งอันเดียว
ใช่ค่ะ
แต่เขามีสองก้ามนะ
หนึ่งกล่องต่อหนึ่งชิ้นอ๋อไม่เป็นไรค่ะเพราะจริงๆเขาสามารถอยู่โดยที่ไม่กินอาหารได้หลายวันอยู่แล้วค่ะตามธรรมชาติของปู
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อืมถ้าส่งภูเก็ตเนี่ยกี่วันคะ
อย่าง จริงๆภูเก็ตน่าจะประมาณ2-3 วันค่ะ
อืม 2 ถึง
ไปรษณีย์
3 วันทางเครื่องบินหรือเปล่าทั้งทางเคอรี่
ไม่ค่ะเคอรี่ค่ะ
อ๋อเคอรี่
ค่ะแต่ถ้าเป็นพวกรถทัวร์ก็จะค่าส่งแพงนิดนึงแต่ว่า24 ชั่วโมงก็ถึงเลย
อ๋อ อืม อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
โอเค
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเคอรี่มากกว่า
อ๋อเคอรี่เห็นไหมภาชนะเห็นไหมคะ ก็จะมีฟองน้ำนะคะฟองน้ำแล้วก็กล่องพลาสติกนะหรือแก้วน้ำอะไรก็แล้วแต่ตัวละหนึ่งกล่อง
ค่ะ
แล้วปูเล็กส่งไหมคะปู
ส่งเหมือนกันค่ะ
ส่งเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่าลำเลียงเนี่ยค่าขนส่งเนี่ยลูกค้าจ่ายเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ตายนี่เจ้าของฟาร์มรับผิดชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อหมายถึงยินดีคืนเงิน
เรามีการแถมกันตายไป
กันตาย
เราแถมไปเผื่ออยู่แล้วค่ะแต่ถ้าเกิดมีการตายในปริมาณที่มากเราก็เคลมให้ค่ะ
อ่า อืมคืนเงินให้เลยใช่ไหมฮะอืมอันนี้รับการตายเนาะคือถ้าตายก็
ใช่
คืนเงินให้หรือไม่งั้นก็เผื่อตายด้วยโอเคนะเพราะนั้นไว้ใจได้นะไม่ต้องกลัวนะฮะ
เคลม <laughs>
เพราะนั้นใครที่อยากจะซื้อ
ค่ะ
พันธุ์ปูที่เจ้าสัว นะคะเจ้าสัวปูนานี่เนาะฟาร์มก็เชิญเลยนะ
ค่ะ
ภาชนะตัวนี้หลังจากนั้นเราไปบรรจุที่ไหนคะพอใส่ในนี้แล้ว
เราก็ใส่ลังแบบนี้
ใส่ลังในกล่อง
อ่าใช่ค่ะอย่างถ้าเป็น100 คู่50 คู่เราก็ใส่อย่างนี้ค่ะแล้วก็แพ็คดีๆแล้วก็ส่งเหมือนส่งเคอรี่ปกติเลยค่ะ
อือฮึอือฮึ อ๋อ อ่าส่งเคอรี่
แต่ว่าเราจะต้องเจาะรูเพื่อให้
โอ้อันนี้ต้องมีรูตรงนี้ด้วยคือในนี้ก็ต้องมีรูด้วยนะคะรูระบายอากาศด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ
ใช่
ต้องมีรูระบายอากาศด้วยในกล่องนี้นะคะเสร็จแล้วในกล่องกระดาษเนี่ยที่เราจะลำเลียงเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมี รูระบายอากาศด้วยนะคะโอเคค่ะ
ใช่ค่ะต้องเจาะรูแบบนี้
ต้องเจาะรูอย่างนี้ด้วยเพื่อเขา โอ้ขนาดที่จริงเราแพ็คเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีไหมแต่เราก็ต้องเจาะรูด้วย
ค่ะ
เพื่อให้เขาหายใจได้นะคะ
ค่ะเพื่อให้อากาศ
โอเค
ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
กล่องก็จะเล็กใหญ่ตามจำนวนที่เขาสั่งค่ะ
อืมใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
กี่คู่ก็ส่งเนาะ
ค่ะ
ส่งหมดเลยโอ้โห
ส่งหมดเลยค่ะหรือมารับซื้อที่หน้าฟาร์มได้เลย
ดีมากเลย อืม โอเคนะคะเพราะนั้น ก็ใครที่สนใจก็อย่าลืมนะคะมาที่ไหนเอ่ย
เจ้าสัวปูนาฟาร์มค่ะ
เจ้าสัวปูนาฟาร์มที่ บ้าน
บ้านโคกก่องค่ะตำบลกุดสาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
อืม ตามเบอร์โทร
ค่ะ
อะไรเอ่ย
088ค่ะ 572 6280ค่ะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ 091 539 9997ค่ะ
โอเคครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากมีอาชีพเสริมนะคะอยากทำอาชีพเสริมหรือเบื่องานราชการแล้ว หรือเกษียณแล้วก็ได้นะคะเชิญเลยนะคะมาที่เจ้าสัว
<laughs> ปู
ปูนาฟาร์มนะคะ ตามชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ